เมื่อวันที่โลกแปรเปลี่ยน ผู้คนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับวิถีใหม่ แต่จะดำเนินชีวิตอย่างไร เพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าว วิถีใหม่ใจเป็นหนึ่ง ด้วยศรัทธาและเชื่อในสิ่งที่ตั้งใจ ร่วมเฉลิมฉลองในค่ำคืนเดือนเพ็ญ สัมผัสกลิ่นอายแห่งความสุข จากร่องรอยแห่งอารยธรรม ศรัทธา นาคา บาราย และเชิญชวนทุกท่าน ร่วมสมมาน้ำ อธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลอยเคราะห์ ลอยโศก ให้พลันบังเกิดความสุขสวัสดี ณ ดินแดน ถิ่นมนตรานาคา ตราบเท่าที่พระอาทิตย์และพระจันทร์ยังคงมีอยู่